สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ได้ใช้อำนาจฉุกเฉินเนี่ยเรียกร้องให้บริษัท General Motors นะครับหรือว่า จี เอ็ม เนี่ยผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐนะครับเร่งการผลิตเครื่องช่วยหายใจที่จำเป็นต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ จี เอ็ม เนี่ยได้ประกาศว่าจะเริ่มการผลิตเครื่องช่วยหายใจในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับแต่ยังคงล่าช้านะครับส่งผลให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับตัดสินใจใช้อำนาจตามกฎหมายการผลิตนะครับเพื่อป้องกันนะครับก็คือกฎหมายที่ชื่อว่า Defense Production Act นะครับซึ่งให้อำนาจแก่ประธานาธิบดีเนี่ยสามารถบังคับการผลิตสิ่งของที่จำเป็นต่อความมั่นคงในภาวะฉุกเฉินได้นะครับเพื่อเรียกร้องให้ จี เอ็ม เนี่ยเร่งการผลิตเครื่องช่วยหายใจให้เร็วขึ้นนะครับโดยทรัมป์เนี่ยได้กล่าวว่า จี เอ็ม เริ่มผลิตไม่เร็วพอและกำลังจะทำให้เสียเวลานะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยระบุด้วยว่าเขาหวังว่าเนี่ยสหรัฐเนี่ยจะสามารถสร้างเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเพิ่มได้อีก หนึ่งแสน เครื่องนะครับภายในร้อยวันข้างหน้านะครับซึ่งความต้องการเครื่องช่วยหายใจในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิตาลีสเปนเยอรมันและอังกฤษเนี่ยกำลังมีความต้องการสูงขึ้นนะครับหากสามารถเนี่ยสหรัฐสามารถผลิตเครื่องช่วยหายใจเนี่ยได้มากเกินความต้องการเนี่ยก็จะสามารถส่งออกไปช่วยประเทศเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับบริษัท จี เอ็ม เนี่ยสร้างความไม่พอใจต่อทรัมป์เป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่า จี เอ็ม เนี่ยตัดสินใจปิดโรงงานการประกอบรถยนต์ในรัฐโอไฮโอนะครับซึ่งกระทบต่อฐานเสียงแรงงานของทรัมป์ในรัฐดังกล่าวนะครับนอกจากนี้เนี่ยทรัมป์ยังไม่พอใจต่อแผนการเปิดโรงงานของ จี เอ็ม นอกสหรัฐด้วยนะครับณปัจจุบันนะครับสถานการณ์โรคระบาดในสหรัฐเนี่ยได้รุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยผู้ป่วยเนี่ยจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยสหรัฐเพิ่มสูงขึ้นนะครับกว่า หนึ่งแสนสี่พัน รายนะครับขณะที่มียอดผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายนะครับขณะนี้ก็น่าจะเป็นกราฟที่เพิ่มมากขึ้นนะก็หวังว่าน่าจะควบคุมได้อยู่นะก็ยังไงเนี่ยอ่านคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวนะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ